วชินทอดราบป้อมเบต้าจุนจัวงเดป้ออเลปลาดเด็ดนอมัวป้อมหมอออเลปอีกิโลตอนทอได้นจอกอีกิโลอ้วมหมอนอปกติจุ้อย่างก่อนในอัวหมอนอทั่วไปดวลีมัวป้อมเบต้าเทียป้อมอเลปลาดเดนออีกอยากอีกน้าจะหลอดอกได้กูเห่าเชินจอตาชูจอกตูอีปลัวเห่าอ้อนน้าอ้อนน้าจุ้งอย่างนอดวลีไม่อยากมูใช้ดัว ชากะชีเราเน่สามารถชีป้อหมออเลิฟเจ้าเราอัวหมอนอบ่หมออเลิฟอีปอมไหลยาอีเกโลตอนท่องนดจออีเกโลดวลีฮัจัวมั่วป้อเบต้าเทียป้ออเลิฟพลัดเดินเนาะเจ้าหล่อชีต่อดอได้กู้หาวเชิญจอตาชูจอมดู่เฮาอวนได์แถวชีเต้าน้าหมอตาเจเน่แมลีหน้าหมอนได้เจ้าหมออเลิฟเดินเนาะด้วยอีด้วยอีหลวงจีเทีย ชัวมอบลารหลอนได้สามารถชีดป้อมหมออลเลิฟดอจดาวป้อมเบต้าป้อมอัลเลิฟพลัสเจ้าหลอใช้ชวนในตุ้กเข้งเตาวิธีชี้โจงอีหยางเกลือปวดตาเขียนในหลักหมอป้อมหมออลเลิฟอีกิโลตอนทอนในจออีกิโลเทียป้อมเบต้าป้อมอัลเลิฟพลัสอีอยากอีน้าเจ้าหลอดอได้กู้เหาวชันจอตาชูจอมดูเฮาเทาจีเตา นอจหม้ออเล็บแต่นอจอมอินุเป็ปลวเทียโออโหเจ้าเลยจ้าวันเนฮัวจัวมอปัสสาวะไตเล้งหล่อเนสามารถชี่จอมหออเล็บดอดดาวจอมเบต้าอเล็บพลาดแต่นอเจ้าหล่อใช้ชัวในตัวแข้งเต่าอิหยาลิเทียเด้วยเล่นดาวเจ้าวันในหัวจัวมอเจ้าหยอกแต่ตาม้อตัวเตะตัวตาหล่อยอดว่าหัวจัวม้อเจ้าหยอกแต่ตาเต๋อ ในหัวจัวชีวชจอมอเอลฟจอดราวจอมเบต้าอเลฟพลัสหลอวอมหมอนอเทียม้วจอหมอ,อ,มดอดนอเลฟด่าอนอีกิโลตอนท้างได้จออีกกิโลเาาจ้าหมูวอมหมอ,อมนอเทียจอมเบต้าอเลฟพลัสเจ้าหลอดอัดได้กู้เห่าเตาอียาลีชื่อแสงช็อปปลายาะจออวนในหฮาจัว ชีเจะม้ออเล็บเจาะเหล็กว่ามอนออีกิโลตอนทอนได้เจาะอีกิโลเจาะเหล็กว่ามอนอเที่ยวมวป้อเบต้าทอดเจ้าปอออเล็บพลัดชิดอดอเดกูเฮาเชินจอตาชูจอมดูเตี๋ยชีฉีเส้นชับลายาะเจาวันในหม้อปนองคอเทาวันได้ห่าวเจ้าประมาณอ้ออาทิตย์ไปอาทิตย์เดอรเนื้ออาจะวัวเจ้าในหมอนัาในจอจาะปะดงคอนเต่าตัววีใฮเตียนเนือยูหมูป้าตรอก เจ้าวนอกขวเจยวอวดดอนึ่งอิจิวมอเจ้าตัวยอดเดียนเน่าะฮัจัวอิจิวอดทนมินจีเอนนอมมูลีอิจลีเต้กอเจ้าควันอนึงปีขวเจน่อยชิมอลำเชุเซนสงปลพาย่าเจ้าวันเนี่ยฮัจัวหมออมาาว่าฮัจัวปืนจ้ารือซื้อแล้วย่อ ย่อเจาว่าบอว่าจอนชาเต้หมดเชิดจ้องเดร์เร์จอล่งชาเต้ว่าว่าเราจัวอัมพาเติเดิร์จ้องเล็งกูหลอชีจอมมออาเิเดิร์นเทียจอมเบต้าอาเริพลัาชีป้าเตาเหล่าลเียต่ชีกู้ชีสามารถวัวยป้าเตาเจาเกาะจกอาลอใช้ชีวิตปกติอีัวเปอร์ซนเตาจองลงเตาตูวัาเราจัว ลายชาหมูเตาเต้เต้าตาอว่าปูฉ่ำจ้าเลยซื้อเตชีกุชีป้อมหมออ่อนเิศไดโนเจาหลอดตอนรอเลยจอนนอเทียป้อเบต้าอ่อนเลิลาดเจาหลอดได้กู้เห่าเชิญซอสตาชูจอมดูเท่าลสชีลินดาหมูเตาลีอีออลลีกุป้าตรอกอล่าจ้าหล่อไฮลูเตาลอยยอป้าตรอกอลายหัวจรอก้หล่อมูเกเต้เวลินดาอย่างนั้นเธอกวานได้หัวจัวหม้อ ยอหาจวบมอตัวเตอตัวเตาลรนอหาจวเคเชีย์ลอชีเชเชแนบอย่ออีตุวว่าหาจวยัวป้าเตาแนเชียดอลีเป๋ยย่มูอใช้ดัวจ่อวัวแนหาจวบมวตุ่มอเฉ่งเฉ่งละย่อละหัวเตียจ่อวัวมวมอดพากกนสันจอเดินอยอหาจวหลอดจอนดับจ่อเส้นประสาทย่อจังดับยูตุเข่งว่าเขาเหลืองบกพร่องลักเจ๋หาจววัวเจ้าอยู่เชชเชง จ่อเชงเชงแต่นอนหมดนอนใจย่อจ่อว่าย่อย่อไอเจลิเชงแล้วย่อเขาจัวมัวเต็งเล่งตุ้ดิ่งเล่งตัวเอ๋จ่อครัวเต้แล้วตัวเอ๋แล้วจัวไอย้อนรออยู่ถ่านรู้สิ่งใดอยู่อสใจเต๋ปีเชงหมูดาวเชงโดนใจมัวหมูดาวเชงทันรอยไอเจแต่สีจี้ยามม่อนเล่งแต่สีเขาจัวย่อเจลิเชงเอ๋ควบขุมอยู่ตุ้ดเชงจิตดาวลีจ่อว่าเชงเชงแต่นอนแล้วครัวเตี้ยม้อผักเกลือสารรอจรองด่าจ่อเส้นประสาทด่าอยู่ตุ้ดเชง กูเข้าหลุดจีรอนเจ็ดเทสลีมอสพาร์กินสันลีนอว์วีเลนเตอร์จ้องเลนเตอร์ตูกูหล่อสีจอมออลเล็บรอจาวจอมเบตตาเทียออลเล็บพลัสกูป้าเตอร์หล่อเลยเทียย่อเลนเตอร์วันนี้ฮะจัวม่วงมอสพาร์กินสันแล้วย้อมม่วงมอสเฉ่งเฉ่งลีนอว์ฮะจัวเทเซียหลอดนอเทียหล่อสีอียัลลีเทียด้วยเลนเตอร์จะอ้วนนี่ฮะจัวมอสจับย่อเลนเตอร์วันนี้ฮะจัวมอสจับไม่สามารถหล่อสีป้อมมอสออลเล็บ trò chào, Cháu hát chùa mó chọc này chùa à, nó bóng mỏng để nói y kì lô, trò này cháu mua cháu lọ, xí à, tỏ y món no kì hát chùa ta để nói cháu đó để cú hào sơn gió, ta su, đu hào ơn để nó à Đôi hát chùa mó bóng đùa cháu này chùa ย่อลิงตือวันนีาัวมอเจมิญョะลอยย่อเจมิญョะปองเกเจมิญョะโคโควแน่สามารถลอชีไปจะสินค้าแต่นอย่อจออวาแน่ฮัวจีมอเปลืาวันนรู้ร่างกายปกติลีแต่ชีใน่ฮัวเจมิญョปองเกลอยย่อฮัวมูเต็งเม่งย่าจดเจมิญョะเจเแน่ลอชีไปรู้ชวนสวยเชิมอนแต่เนาะจอดตราเฮาป้อกาแฟสีปแย้งแต่เนาะลอยย่ป้อกาแฟออรเลมแต่เนา ยบ้าเตาในรถเฉียนย่ก่อนหนึ่งหาจวดรูเฉียตัวเทียเจ้าอวดเฉียนมโย่โคว้าล่โยบ้าเตาจงแหงเตี๋ยชียอดลังตืออวัในหาจวดยาอิตุว่าหาจวดมัวเต็งเหม่งยอดเราในตัวเข่งสิรีหาจวดมอบเหล่าเทโลเตี๋ยชีในหาจวดเจียนย่ป้องเตยเฉียนมโย่โควนอเจในหาจวดหอชีลูกชุนโสเชมอดเอจาวาวปอไบโอซี จัเจ้าข้าวเจ้าดาวจ้าจ้าเขาเขาจู่จู่เพดยอเฮียเตียนในเจ้าข้าวเจ้าดาธรรมดาจ้าเขาธรรมดาซื้อนะเจในเฮาป้อกาแฟยอดจาวสัวนลูกชวนสัวเชอรมอเลดี้แคร์ยอดจาวช้าเหล้าเต่าหนอเตี้ยชียอดลิงตือหวานในเฮาจัวเจ้าข้เจ๋อดาล้อล้อจ้าจ้าเขาเขานอนเต่าเหงหวานในเฮาจัวเฮาป้อกาแฟยอดจาวสัวนลูกมูดหวายอดจาวดั่งชาสีชาเตาหนอ your pa tà. tà. tàu, yong dua du li be mo sai dua tia chư zai chấp pla cho ua ha chua mo po cha tu uan nai ha chua mo po cha tao you cha you cha lo po cha ke li lo yo ha chua mo da sei tao lo yo ha chua mo da you cha po cha te wa tha mo da ha chua te yo you ha po cha ten ta lo yo tha wa you tao ke te ในหม้อปัสสาจะรอยหย่านอ่อกในเฮาป้อไบโอซีนแต่โน่ดรอจาวนอปอกน้ำมันยางดำแต่โนยัวป้าตาวแน่ทงแห่งลีเต่าชี่ีเส้นเฉพาะปลาในยัวจูชีจอลีเปล้าชีสูญเย่มู cầu trào nét chim mơi <laughs> ron rót tu nét trái bự nét sao ma em cầu trào đờ nò em cầu trào đờ nò nét nhảy nò bong nò gần cầu cà phê cho สีมูลีอ้ออาทิยเปออาทิเตยโยปาเตาตรกาะในลูเจตอก้ามัวจอตัวในจอจอนชาทียจงตัวดาในขอชิญดานึ่งวเาลุดจงดวงูตัวดวลีเปยอมใช้ดวเทียชืซชับลาอิเจอวนในาจวมอเลงมอเลามออิเจจงเลงเนี่ยจะซาเดีย เตียชีขอเจ้ตี๋หนูป้าแาวจ่ออว่ามอเล้งมอเล่าหมู่แาวจ่ออวันในมออีเจเต่าชงแห่งลิเทียด้วยเล่นเดาเปเหาจ่อหมูใช้ดัวเจ่ออว่าหาจัวมุมมอตาเฮาเจียมออ้อจ่อเล่งต่อซึ้อตื้อหลอดแถวมอถ้าอิทธจามถาว่ยอยู่ลุ่มแจ่มมวลถาเสาอยู่เหาเปลี่ยหลอดแถวเสาอยู่รูตาเฮาอวันในหาจัวจ้าอยากเตะเต่าเต้นเต่าเทีย ชัวมอสตาฮาวเลนน์นอเนลอชีป้อมเบต้าจอจาวปอมบิมิเตนนอยัวป้าตอนเนยจงแหงลีเดินอแยกออเลฟจอดสินค้ากว่ายอดจะหาไปตัวซเาออเลฟว่านุนนอเมื่อเจ้าหล่อเคียร์นี่าเขอแจ้งเตียยอดจะหาไปตัวซเาออเลฟห้าแยงชัวสินค้านันเต้าอย่าง